กันครับนี่สองนอ ออกแล้วครับออกแล้วครับ โอ้เป็นหน้าฝนนะครับเนาะ โอ้นอนี่ครับกำลังเผาครับนี่ เพราะว่าเป็นฝนชุกแล้วนะครับเนาะ ดินมันเปียกเต็มที่แล้วหน่อไม้ก็เลยออกเต็มที่คือกัน ก็ออกดีครับเด้อหน่อไม้ ตรงนี้ขึ้นมาคู่เลยครับทุกคน โอ้ข้างในกำลังดีครับกำลังเผาเลยครับนี่ เห็นบ่ เนี่ยนอเนี่ย กำลังเผาเลยครับ ขึ้นครับนี่นะดู ภาษาบ้านเฮานี่ เดินขบวนชี้ข้อขึ้นครับนี่ตรงนี้สองนอครับ อันนี้กันนี่ครับนี่ นอไม้เผาอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ก็มีครับโอ้ยนี่ นอน้อยขึ้นลบนอใหม่ครับทุกคนเด้อ พาชมหน่อไม้ขอบคุณทุกท่านกันเด้อที่ที่รับชมนะครับเด้อ ขึ้นมานี่ครับขึ้นมาคู่กันเลย นี่ หนึ่งข้างในครับนอหนึ่งนู้นครับเห็นบ่ นู้นอีกหนึ่งนอครับ มีทุกกอครับสรุปแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่นี่มีบ่ เอ้ยบ่ แต่กับพยายามเดินครับ บ่เดินกับบ่ได้จะเห็นหน่อไม้เผาได้ครับ หน่อนี่เพิ่นบินแล้วครับนี่ สวยโอ้ยข้างในก็มีครับ ข้างใน นี่ครับ นี่ครับ มีแม่มีลูกเลยเนาะทุกคนเนาะ มีแม่สวยโอ้ยข้างในก็มีครับ ข้างใน นี่ครับ นี่ครับ มีแม่มีลูกเลยเนาะทุกคนเนาะ มีแม่ ผมเคยบอกให้ทุกคนฟังว่าผมเคยมาเอาได้เป็นกระสอบครับ ได้อีหลีเลยครับหน่อไม้หากอนี่ได้เป็นกระสอบเลย นี่ครับเนี่ย กำลังงามครับอีกหน่อหนึ่งนะครับเด้อนี่นี่ก็แมนนะครับเด้อนี่นี่ ตรงมือผมนี่ก็แมน แต่กับพยายามเดินนะครับ บ่เดินกับบ่ได้ แต่เห็นแล้วหน่อหนึ่งครับ เห็นแล้วหน่อหนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่งหน่อ อุ้ย โอ้ยมันบินครับ โอ้ย มันยังนี่ หมดครับมีหมดแต่ว่ากันนี่หน่อใหม่ทั้งนั้นเลยครับนี่ หน่อน้อยกำลังขึ้นครับ นี่หน่อนี่ก็ได้แล้วครับนี่ โอ้มีมดครับนี่อีกหน่อนึงครับ ออกดีอยู่ครับโอ้ย ตาแรกแน่เลยครับเด้อเคยว่าว่าผมเอามามาเอามาเอาไปได้เป็นกระสอบได้แท้ๆครับหน่อใหม่บ่อนนี้ครับ เวลาเพิ่นออกเพิ่นก็ออกแบบนี้แหละครับแบบเขาเห็นนี่แหละ โอ้นอนตัดไปเผาได้ครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตามการรับชมขอบคุณทางระบบด้วยครับเด้อ ดินเปียกเต็มที่ครับทุกคนตาไล่เด้อทุกคนเลย ขาผมก็ ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ทุกคน เดินไปเป๋ไปครับ <laughs> นี่บ่มีครับ มีนอน้อยครับ ผมบอกบอกบอกว่าบ่มีครับมีนอน้อยกำลังแท่งขึ้นมาครับนี่ นี่ครับกำลังแท่งขึ้นมา นี่ก็มีครับนอน้อยกำลังแท่งขึ้นมาแต่เห็นแล้วนอหนึ่งครับ เห็นแล้วนอหนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่งนอ อุ้ย โอ้ยมันบินครับ ที่สามครับ ก็อย่างนี้บ่ครับตรงนี้ขึ้นมาคู่เลยครับทุกคน โอ้ข้างในกำลังดีครับกำลังเผาเลยครับนี่ เห็นบ่ เนี่ยนอนเนี่ย กำลังเผาเลยครับ มีลูกเลย มันข้างในครับกำลัง ออกมาอีกนอนนึงครับนี่ตรงมือผมหลวงครับมีนอนออกนอนนึงเพิ่นกำลังบินครับ ผมเอ่ยว่าน้องใหม่บินครับเนาะเพิ่นยาวขึ้นผมมาเอางวดที่แล้วผมก็ปล่อยนอน้อยไว้หลายขึ้นกันครับ งวดนี้ก็หนอน้อยนอน้อยเยอะครับนอนี่ นอน้อยหลายทุกคน เบิ่งไป รอบกอเลยครับขึ้นหลายครับหลายครับนี่นอน้อยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่หนึ่งนอนะครับเนาะ หนึ่งขังในมันครับหนึ่งอีกหนึ่งนออันนี้หนึ่งนอโอ้ขึ้นดีครับ เพิ่นบินครับเนาะ อยู่กลางป่าเลยครับนี่ ครับแล้ว ผมก็ฟ้าวออกครับมืด ย่านคือกันแหละครับ เพิ่นบินครับ อยู่กลางป่าเลยครับนี่ ครับแล้ว ผมก็ฟ้าวออกครับมืด ย่านคือกันแหละครับ ที่ผม ก็คิดว่าจิท้ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับนอนอีกงามงามกำลังงามครับ กำลังงามเลย ก็มีลูกเลย มันข้างในครับกำลัง ออกมาอีกนอนนึงครับนี่ตรงมือผมหลวงครับมีนอนออกนอนนึงเพิ่นกำลังบินครับ ผมเอ่ยว่าน้องใหม่บินครับเนาะเพิ่นยาวขึ้นตัดไปเผาได้ครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกการติดตามการรับชมขอบคุณทางระบบด้วยครับเด้อหนึ่งข้างในครับนอนหนึ่งนู้นครับเห็นบ่ นู้นอีกหนึ่งนอครับ มีทุกกอครับสรุปแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่นี่มีบ่ เอ้ยมาตัดไปเผาได้ครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกการติดตามการรับชมขอบคุณทางระบบด้วยครับเด้อ ตรงนี้ครับผม สวัสดีทุกท่านครับขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณหลายๆครับสบายสบายสไตล์ โอ้ออกดีครับนี่ หนึ่งสองนี่ก็สามครับ สามเนาะ ที่ผม งามครับอีกนอหนึ่งนะครับเด้อนี่นี่กระแมนนะครับเด้อนี่นี่ ตรงมือผมนี่กระแมน เบิ้งบ่นี่ครับ ผมสิพาสำรวจจุดนี้ โอ้ออกดีแล้วครับนี่นี่หนึ่งนอนะครับตอนนี้เนาะ ตรงนี้คู่ที่ผม คลิปตรงนอหนอไม้หนอนี่นะครับ <laughs> นอไม้บินครับ นี่อีกหนึ่งนอครับ นอน้อยๆที่กำลังแท่งขึ้นจากดินอะไรครับเด้อนี่นี่นอหนึ่ง ที่เพิ่นกำลังแท่งขึ้นจากดินน่ะ ผมเคย ออกอ้อมเบิ้งครับเนาะพาเบิ้งรอเบิ้งนอใหม่รอบครับนะทุกคนเนาะโอ้นี่ตรงนี้มีนอหนึ่งครับนี่ นอนี่กำลังเผาครับ เดี๋ยวผมไปพาด รอ ที่ซอยเปิดค่าการมองเห็นครับ วุฒิพงษ์ลุนละวงชลบุรีครับผมตัวจริงเสียงจริงครับ ขอจบดีว่า แต่บอนนี่ก็พอแล้วครับหนึ่งหนอสองหนอครับแล้วอยู่ข้างในไงมี ข้างในก็มีครับคุณ นี่ก้อนนี่ก็หูสึกว่าขึ้นจุดนี้มีสี่หนอครับจะเห็นหนอไม่เผาได้ครับ หนอนี่เพิ่นบินแล้วครับนี่ อีกหนอหนึ่งนะครับเดิน นี่อีกหนึ่งหนอครับ ออกดีแล้วครับ เป็นหนอไม่เผา ในหนอไม่เผาหลายหนอครับหนอนี่เพิ่นเป็นอย่างบุญ <laughs> เบิ่งบ่บ่ค่อยสมบูรณ์ครับเนาะ กำลังขึ้นมา นี่ก็วันครับนี่สองหนอ ออกแล้วครับออกแล้วครับ โอ้เป็นหน้าฝนนะครับเนาะ โอ้นอนี่ครับกำลังเผาครับนี่ ขึ้นครับนี่ตรงนี้สองนอครับ อันนี้กันนี่ครับนี่ นอไม่เผาอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ก็มีครับโอ้ยนี่ นอน้อยขึ้น โอ้ออกดีครับนี่ หนึ่งสองนี่ก็สามครับ สามนอ เออ สีซอยเปิดค่าการมองเห็นครับ วุฒิพงษ์ลุนละวงชลบุรีครับผมตัวจริงเสียงจริงครับ ขอจบเออ สีซอยเปิดค่าการมองเห็นครับ วุฒิพงษ์ลุนละวงชลบุรีครับผมตัวจริงเสียงจริงครับ ขอจบมีลูกเลย มันข้างในครับกำลัง ออกมาอีกนอนหนึ่งครับนี่ตรงมือผมหลวงครับมีนอนออกนอนหนึ่งเพิ่นกำลังบินครับ ผมเอ่ยว่าน้องไม่บินครับเพิ่นยาวขึ้นเบิ้งครับ พาเลาะหน่อไม้รอบค่ำทุกคน โอ้ยข้างในก็กำลัง โอ้มีมดครับนี่อีกนอนนึงครับ ออกดีอยู่ครับโอ้ย ตาแรกแน่เลยครับเด้อเพิ่นบินครับ อยู่กลางป่าเลยครับนี่ ครับแล้ว ผมก็ฟ้าวออกครับมืด ย่านคือกันแหละครับ นี่บ่มีครับ มีนอน้อยครับ ผมบอกบอกบอกว่าบ่มีครับมีนอน้อยกำลังแท่งขึ้นมาครับนี่ นี่ครับกำลังแท่งขึ้นมา นี่ก็มีครับนอน้อยกำลังแท่งขึ้นมาผมมาเอางวดที่แล้วผมก็ปล่อยนอน้อยไว้หลายขึ้นกันครับ งวดนี้ก็นอน้อยนอน้อยเยอะครับนอนี่ นอน้อยหลายทุกคน เบิ่งไป รอบกอเลยครับขึ้นหลายครับอันนี้ก็ขึ้นมาคู่กันครับนี่ นี่คู่กัน อันนี้อีกนอหนึ่งครับลืมครับว่าสิมาเบิ่งนอใหม่ก็เลยมาเบิ่งตอนค่ำครับทุกคน เดี๋ยวผมสิพารอเบิ่งนะครับเด้อมีทั้งหมด ห้ากอครับ มันจะขึ้นดีขึ้นครับนี่ตรงนี้สองนอครับ อันนี้กันนี่ครับนี่ นอไม่เผาอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ก็มีครับโอ้ยนี่ นอน้อยขึ้น ออกอ้อมเบิ้งครับเนาะพาเบิ้งรอเบิ้งนอใหม่รอบครับนะทุกคนเนาะโอ้นี่ตรงนี้มีนอหนึ่งครับนี่ นอนี่กำลังเผาครับ เดี๋ยวผมไปพาด รอ ดินเปียกเต็มที่ครับทุกคนตาไล่เด้อทุกคนเลย ขาผมก็ ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ทุกคน เดินไปเป๋ไปครับ <laughs> นี่ก็ขึ้นมาครับ นี่น้อยนี่กำลังงามครับนี่ขึ้นขึ้นกัน ก่อนนี้ก็มีครับหน่อกำลังสวยเลย ทุกคน บ่มีหยังแล้วคลิปนี้พาพาชม โอ้ออกดีครับนี่ หนึ่งสองนี่ก็สามครับ สามเนาะ นี่ก็บินครับ <laughs> สูงนี่อีกหน่อหนึ่งครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ออกดีแล้ว เพราะเป็นหน้าฝนดินมันดินเปียกแล้วครับเนาะแต่เห็นแล้วหน่อหนึ่งครับ เห็นแล้วหน่อหนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่งหน่อ อุ้ย โอ้ยพันบินครับ ตัดไปเผาได้ครับ กะ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตามการรับชมขอบคุณทางระบบด้วยครับเด้อเบิ้งครับ พาเลาะหน่อไม้รอบค่ำทุกคน โอ้ยข้างในก็กำลังนี่ก็ขึ้นมาครับ นี่น้อยนี่กำลังงามครับนี่ขึ้นขึ้นกัน ก่อนนี้ก็มีครับหน่อกำลังสวยเลย ทุกคน บ่มีหยังแล้วคลิปนี้พาพาจีวะ